เมื่อฉันอยากเป็นครีเอเตอร์ อินฟลูเอนเซอร์ ติ๊กต็อกเกอร์ ยูทูปเบอร์ แต่ทำอะไรไม่ค่อยเป็นเลยสักอย่างวันนี้จึงมีผู้เชี่ยวชาญที่ทำมาก่อน
วัน
มาเป็นไกด์เป็นไลฟ์โค้ชมาสอนให้เราได้เรียนรู้กัน
และ
ทำตามได้อย่างเป็นมืออาชีพ ใครที่เป็นมือใหม่ ดูและทำตามไปพร้อมๆกันเลย
อันนี้เรียกตัวเองว่าเป็นอะไร TikToker อินฟลูเอนเซอร์เน็ตไอดอล
ดาราสาว
อยู่ดีอยู่ดี
เน็ตไอดอลวะ
แต่จะเรียกตัวเองว่าเป็น content creator มากกว่า ไม่อยากเรียกว่าเป็น TikToker แต่บางทีแบบพอพูดว่า
เน่
content creator คนแก่ไม่เข้าใจ
เว้
ก็ก็เอาเป็นเป็น TikToker ก็ได้
ต้องไม่ถ้าให้คุณแก่เข้าใจต้องเป็นอะไรครีเอเตอร์มือใหม่
creator มือใหม่
ฉันก็พยายามให้เขาสอนเขาก็เนี่ยทำอย่างนี้กดง่ายๆเขาก็เอาโทรศัพท์ไปกดกดแล้วก็กดไม่ได้ <laughs> แล้วก็มันเราไม่รู้ระบบมันน่าจะพังวันนี้
creator มือใหม่ก็
จริง
ก็ก็ไอ้นี่หน่อย
ก็ทำมา หลายปีก็ยังใหม่อยู่อย่างนั้น ทีมงานนะคะ
เออ
ชื่อว่า
เชอรี่
โอ้
โสดจีบได้หรือเปล่าไม่รู้
โสดมั้ง
อันนี้โสดไหมคะอุ้ยอุ้ยเอาแล
โสดค่ะ
กล้าพูด
้ว
เอา
โสดแต่ไม่สนิทถ้าอยากสนิทก็ลองทักมาอุ้ย
ชงให้เลยนะเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ feel เป็นมุมมองของ เอเจนซี่ด้วย
เออเป็นมุมมองเอเจนซี่ด้วยเพราะว่าเราเป็นแบบ
อ่า เป็นคนหางานเป็นตัวกลาง
เออ เป็นเอเจนซี่นั่นแหละ จบ
อ๋อ
คน influ ต้องรู้ มามามาเดี๋ยวจะเริ่มเล่าแล้ววางเลย มีคำถามจากทางบ้าน พิมพ์พิมพ์เข้ามาเลยค่ะ พิมพ์เข้ามาเลยค่ะ
อันนี้ไลฟ์เหรอ ทำไม่เป็นนะอ่ะ
พิมพ์พิมพ์พิมพ์เข้ามาเลยค่ะว่ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับ influ บ้าง อ้าว
คำถามแรกค่ะ
เป็น TikToker ได้เงินไหม
เออ
คนถามเยอะมาก แต่คือมันไม่ได้เงินสักบาทจากไม่ไม่ได้
อ้าว อ๋อ
มันไม่ได้เลย
จากแพลตฟอร์ม
ใช่ ก็คือมันไม่เหมือน YouTube ที่มันจะแบบได้เงินจากยอดวิวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือถ้าได้เงินรวยไปแล้ว เน้นทำคลิปที่มีคุณภาพ
แต่ช่วง ช่วงนี้เหมือนแบบ มันชอบให้ยิง ad ปะ
ใช่ แต่ว่าเราอย่าไปยิง เพราะว่ามันจะจำได้ว่า
เรา
อุ๊ยอีนี่มันมีเงินเออ
เอ้ยอ๋อ
อีนี่มันมีเงิน
ถ้าเคยยิงแล้วแปลว่าคลิปที่เป็นออร์แกนิกก็จะยากขึ้น
ใช่ ก็จะยากขึ้น ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหม แต่ว่าเราก็จะยิงต่อไปว่ากูไม่ กูมั่น คลิปกูวิ่งได้ด้วยตัวกูเอง
เออ
คำถามที่สอง
ในช่องทางนกพิราบนะคะส่งมาแล้ว
<laughs> ส่งมาแล้วที่เขาถามว่าแล้วได้เงินจากทางไหน เงินก็จะได้จากมีสปอนเซอร์มาจ้าง ส่วนมากจะเป็นสปอนเซอร์มาจ้าง
อ่า
เออสปอนเซอร์ก็จะแบ่งเป็นสองแบบ เป็นแบบ local local ก็คือแบบร้านตาสีตาสาเขาอยากเห็นเราและอยากจะมาจ้างเราหนึ่งกับจากแบรนด์ ซึ่งจากแบรนด์เนี่ยส่วนมากจะผ่านเอเจนซี่ ซึ่ง
ซึ่งเราก็ขายงานให้ตัวเอง
ก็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 เป็นไปได้แต่ว่าลูกค้าก็ต้องเลือกเราด้วยไงไม่ใช่เราแบบเสนอชื่อไปแต่ลูกค้าไม่เลือกก็จบ
เออเออ อ่า
ถ้าจะได้งาน ได้งานจากตาสีตาสามันมันก็มันมันมันก็โอเคมันแบบงานมันจะได้เงินเร็วถ่ายปุ๊บเสร็จลงคลิปได้งานเลยแต่ว่า
อืม เขาอาจจะไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีอะไรมาเกณฑ์มาก
ไม่มีระบบ เออใช่
แล้วไม่ได้คาดหวังอะไรกับเรามาก
ใช่ ส่วนถ้าเกิดจาก เอเจนซี่หรือจากแบรนด์ใหญ่ๆ พวก Agoda ทริป ดอท คอม การร่วมงานกับแบรนด์ใหญ่ๆ ก็คือการที่แบรนด์ใหญ่ๆ เขาจะเลือกเราอ่ะ เขาก็จะมีไอ้นี่นิดนึงอ่ะ ไม่ใช่เอาแบบ คนคุยยากอะว้ายมาแล้วไม่น่ากินอ่ะ
นี่ อันนี้
น่ากินอ่ะ
ข้าวคลุกกะปิเวียดนามไปเลย
เวียดนามไหมไม่รู้ เวียดเวียด
ต้องเวียดนามไปก่อนเพราะว่าวันนี้จริงๆจะบอกว่า
อยู่ร้านเวียดนาม
ก็คือเป็นงานรีวิวหนึ่ง
ถูก
นี่
เราจะกินยังไงหมดอ่ะ จะกินยังไงหมดอ่ะ
นี่งานจ้างรีวิวที่ให้ได้กินฟรีด้วยถูกไหม
ใช่ถูกต้อง อันนี้คือเป็นสิ่งที่ต้องได้อยู่แล้ว แล้วอันเนี้ย
อันนี้มาแค่สองอย่างอีกอีกห้าเนาะ
เต็มแล้วอ่ะ คือ
อีกห้าซึ่งเป็นแหนมเนืองด้วย
ใช่ซึ่งเป็นแหนมเนืองชุดใหญ่
อันนี้สำหรับกี่ที่คะ
ยี่สิบ
โอ้ย ผักอู้ผักอลังการมากอะนอกจากการที่เราจะต้อง มีทักษะในการถ่ายการ รีวิวแล้วทักษะในการกินก็อาจจะต้องฝึก
แล้วก็ต้องมีด้วย ต้องมี
หรือจริงๆเราเริ่มจากทักษะการกินก่อน
ถูก
นี่เราจะเริ่มการถ่ายรูปแล้วใช่ไหมอันนี้ต้องเอาออกปะ
เริ่ม จัดแจงแล้วใช่เอาออก
อุ้ย
เอานี่
เทคนิคที่จะถ่ายรูปให้ดูน่ากินคือยังไงคะ
เทคนิคถ่ายรูปให้ดูน่ากินหุยยากอ่ะก็
เซลฟี่ตัวเองเอ้าผิด
ถูกค่ะมา เหลืออีกสองอย่าง กิไม่ไม่ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ไม่ไม่ดึงกล้องเลยก็ยกให้เลย
ไอ้หยิบไง
ถ้าจะถ่ายอาหารให้น่ากินก็คือ
อ่ะ ต้องใช้มุมกล้องกี่องศาใช้แสงกี่
คิดว่าคนใช้ Bird Eye View แบบนี้
อ่าภาพรวมใช่ไหม
คือแบบ คือแบบนี้เพื่อเห็นภาพรวมแล้วก็ อาหารอ่ะเอาจริงอาหารไม่ได้ถ่ายยากนะ
เอาแล้ว
ถ่ายง่ายมากแต่ว่าหลายคนชอบ
เหมือนด่ากูโง่อ๋อ <laughs> เอ้ยใช่อ๋อ
อ่ะเอาถามคนมีปัญหาเรื่องการถ่ายอาหารดีกว่าว่าทำไมถึงถึงแบบรู้สึกว่าการถ่ายอาหารมันยาก
ก็ไม่ก็ลองลองรู้แล้วแล้วแบบมันไม่ถูกใจสักทีอะ
หรอแล้วหนูถ่ายคือถือว่าน่ากินไหม
เออ ยังไม่รู้เลย เพื่อนเรียนนิเทศแล้วเพื่อนก็บอกว่าถ่ายอาหารมึงต้องคูณสอง
อือฮึ ก็คูณสองได้แต่ว่าหมายถึงว่าถ้าเกิดถ้าเกิด
เออ ก็คือถ่ายสองที
ถ้าเกิดคูณสองอ่ะปุ๊บคือคือคือแปลว่า ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้เป็นนักรีวิวอ่ะถ่ายคูณสองจะเลิศ
โอ อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดคนที่เป็นนักรีวิวเราต้องเก็บให้หมดแต่ประเด็นคือถ่ายมาก่อนใช่ไหมแล้ว ไอ จี สมมติจะลงใน ไอ จี อ่ะมันก็ค่อยมาซูมทีหลังพอซูมปุ๊บให้ภาพมันดูเต็มเต็มของเฟรมอะจะดูน่ากิน
ค่อยซูม
อ่า
key หลักก็คือทำให้ภาพดูเต็มเฟรม แล้วก็เวลาจัดอาหารก็ต้องจัดแบบให้สีมันมาชนกันไม่ใช่แบบ
เอาแล้วเอาแล้ว
เขียว นั้นเขียวเนี่ยอันนี้เริ่มชนกันใช่ไหม
ซึ่งเขียวทั้งหมด
ทั้งหมด ก็แปลว่าเราอาจจะไม่ต้องถ่ายเขียวนี้อาจจะไม่เห็นก็อาจจะแบบเหยียบเหยียบมาหน่อยให้เห็นแค่ตรงนี้พออะไรเงี้ยเป็นภาพรวมสีแดงก็เอาเข้ามาหน่อยให้มันโอ๊ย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 ไปไปไป
อ่า เออนี่
ยายเขียวนี่ก็อาจจะตรงนี้แล้วอันนี้ตรงนี้
อ่า
นั่นเป็นน้ำซุปของทาคุบินะ โอเคอ่ะ อันนี้ก็อาจจะเข้ามาตรงนี้ แล้วต้องสมมาตร ต้องสมมาตรจริงๆแค่เนี้ยก็
สมมาตร
อีกอันน่าจะถ่านเหมือนกันดูทรงละ
ก็ได้แล้ว ใช่ไหมถ้าอีกอันนึงเป็นถาดอ่ะก็คิดว่าตรงนี้
มันเหลืออีกหนึ่ง อืม
อ่า
แล้วก็แบบเหยียบอีนั่นออกไป
เหยียบขึ้นไป
เราต้อง ต้องมีดอกไม้ด้วยไหม
นี่นี่
ดอกไม้ตั้งตรงกลางอย่างเงี้ยไม่ใช่
อันนี้ก็จะเป็น baby boomer ถ่ายอาหาร baby boomer ถ่ายอาหารนี่คือเด็กเด็กฝึกงานที่ที่อยู่
อุ๊ย
มึงหย่ำทิชชู่
มาเยอะแล้ว
นี
มันหนึ่งก้อนเลยเหรอ
่ โอ้
มันมันมันมีเป็นนี่
หยดไปเรื่อยๆดูดสักทีก่อนไหม
มันต้องดูดก่อนแล้วแหละไอ้จริง อ่ะเยอะ
ไม่
มึง
ดูดยังไงให้ดูน่าอร่อยมีเทคนิคไหม
อาจจะไม่นะ
อันนี้ไข่เครื่องดูดฝุ่นปะ มีอะไรนะ
กุ้งกระเบื้อง
ว้าวอันนี้ปอเปี๊ยะรวม
ปอเปี๊ยะสับไปเถาค่ะ เนี่ย
ต้องรวมถูกถูก
เริ่มจาก พูดให้ถูกเมนูของแต่ละร้านชื่อเขาอุตส่าห์ไป
อ่า
create กว่าเขาจะคิดชื่อได้มันยาก
อ่า
เริ่มจากชื่อร้านก่อน
อ่ะชื่อร้านก่อน
ง ออเนาะ
insert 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 มันผิดหลักวิชาการนะคะ
มันมันถูกมัน
แล้วฉันอ่านว่าอะไรงออน ไม่ถูกอ่ะ
ร้านงออง
สระสองตัวชนกันมันจะออกเสียงยังไง
อ๋อไม่ได้
เออ
ถ้าเกิดนอนหนูหลายๆอันเรียงพอทนใช่ปะเหมือนแบบเวลาเราพิมพ์
แล้ว งอ มีอะไรบ้างใช่ ปอเปี๊ยะสามใบเถา
ไม่รู้
นี่
เปิดเปิดเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวฉันให้ไปไอ้นี่เต้จะทำการนะคะ
Data Center
อยากกินแล้วอยากกินแล้ว
ว่าแต่อยู่นั่นอ๋อ มีปอเปี๊ยะต้นตำรับ
อ่า
ปอเปี๊ยะปู
โอ
แล้วก็ปอเปี๊ยะแป้งบางกรอบ แต่ว่าอันไหนหนูก็ไม่รู้นะ
อ่าต้นตำรับนี่คือเป็นชื่อของต้นไม้เหรอไม่ใช่
เนี่ยคนไทยไปเรื่อยคนไทยไปเรื่อยแบบนี้ลงใน TikTok ไม่ได้เพราะว่าไม่นี่เกินเนี่ยเลยก็ต้องไม่อยู่อย่างนี้
ไปเรื่อยเกิน
ไปเรื่อย
เรา
ไปเรื่อยเกินยากถ้าอยากเป็น
นี่เห็นไหม อีกความ
ไม่ยากแค่อยากเป็น
อุป
influ
หนังสือการ์ตูนสมัยก่อน
ใช่ไหม
อะไรนะ
ชื่อตอนไม่ยากถ้าอยาก
ไม่ยากแค่อยากเป็น
โอ
เป็น
้
ก็คือ
อุปกรณ์นี่
ใช่แต่อันนี้คือพังแล้วแต่จะบอกว่าอันนี้นะคะคือกอง YouTube record แล้ว
อุปกรณ์เป็นเรื่องสำคัญ record ยัง อ๋อ
อันนี้คือกอง YouTube สอน TikTok ที่จะมาสอนว่า เบื้องหลังงานเดินเป็นแบบเบื้องหลัง influ แล้วเราก็เป็น part ของเอเจนซี่ด้วยก็เลยจะมาแบบบรรยายความในใจสิ่งที่เอเจนซี่อยากจะบอก influ และ influ อยากจะบอกเอเจนซี่ เออแต่ว่าไม่สามารถพูดใน TikTok ได้หมดจริงๆอ่ะจะต้องไปพูดในบ้านแดงก็ฝากติดตามในบ้านแดงด้วยนะคะ ก่อน influ อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือ
ไฟ
ไฟ ลองเปิดหนึ่งที
บึ้มอุ้ย
เผื่อไม่ถูกหากู
ก็จะ
แต่ การการถ่ายอาหารต้องเป็นแสง ออก อุ้ย
ต้องขาวขาวแดงแดงขาวขาวเหลืองๆหน่อยมัน้
มีส มๆด้วยเออ
มันจะไม่มันมันจะไม่ขาวหมดถ้าขาวหมดมันจะแบบ มันจะไม่น่ากิน
อ่าสีมันจะไม่กล่อมกลมกล่อมอุ้ย
ต้องขาวปะทะเหลือง โอเคมาแล้วอันสุดท้าย
อันนี้อะไรคะ
ควร
นี่คืออะไรอ่ะ
ผมย่างไปสักครู่ โอ้ my god โอเคครบแล้ว finally ขอขอเคลมก่อนว่าทำไมถึงกล้าจะมาสอนคนอื่น
ว้าว นี่
เพราะว่าเวลาที่ไปที่ไหนจังหวัดไหนหรือที่ไหนๆก็แล้วแต่ คลิปเราจะขึ้นเป็น top search ของของทุกที่ซึ่งแปลว่า
อุ้ย
พออย่างเงี้ยคือตอนเนี้ยคนยังติดต่องานขอนแก่น ภูเก็ตเชียงใหม่อะไรเงี้ยคือยังติดต่องานไม่หยุดซึ่งแบบจริงๆเราไม่ได้เป็นคนที่นั่นแต่ว่า
อ่า
พอเรารีวิวที่นั่นแล้วแล้วมันขึ้น top search
อืม
เราก็จะแบบ คืออ่ะสมมติไปหาว่าภูเก็ตกินอะไรดีก็จะขึ้น top search เรา
อ่า
หาว่าเชียงใหม่เที่ยวไหนดีก็จะขึ้น top search เราเขาใหญ่เที่ยวไหนดีเราก็จะขึ้น
อ่า
top search เพราะว่าคอนเทนต์ที่เราทำมันมีคุณภาพพอเราไปเที่ยวที่นี่เราก็เหมือนเราไปปักหมุดตัวเองกับที่นั่นไว้อะ
อ่าฮะ
เออก็คือมีงานจ้างไม่ได้มีงานจ้างแค่แบบชลบุรีอะก็จะมีงานจ้างเชียงใหม่เขาใหญ่อะไรเงี้ยด้วย
โอ้เลิศเลิศเลิศ
เออ เพราะว่าเราทำคอนเทนต์ที่มีคุณภาพไม่ใช่แบบไปรีวิวตาม ตามคนอื่นแต่ว่าไม่ไม่
อุ้ย
ต่อยอดต่อเออ
มีประสบการณ์ในการสอน
เลย ถูกต้องมีประสบการณ์ในการสอน
สอนที่ไหนมา
สอนให้กับร้านทองหวังโต๊ะกลางเยาวราชไปสอนมาเป็นร้อยคนเลยช่องเรานะคะชื่อว่า
อ๋อ
ไอ ที Review แต่ของดีนะคะตอนนี้มีผู้ติดตามประมาณ
เจ็ดล้านนะคะ ซึ่งยัง
เจ็ดเจ็ดล้านลบไปอีกประมาณหกล้านกว่ารู้สึกว่าช่องตัวเองอ่ะเป็นช่องที่ คนฟอลไม่ได้เยอะมากแต่ว่ายอดไลค์ห้าล้านซึ่งเอาไปเทียบกับผู้ติดเอาไปเทียบกับ ช่องอื่นๆที่ผู้ติดตามเยอะกว่าแบบหลักหลายแสนอะ
อืม
บางช่องก็ยังยอดไลค์น้อยกว่า
ซึ่งคิดเป็นอัตราส่วนเปอร์เซ็นต์เท่ากับ แต่ของเราคือออร์แกนิก
อืม ออร์แกนิก
นี่เป็นไงล่ะ
ล้วน ซึ่งมันยอดไลค์มันแปลว่า มันการันตีได้ว่าคอนเทนต์
เป็นคนจริงที่มาดูจริงไม่ใช่อวตารมาติดตามนี
เออ ก็ ใช่แล้วก็แปลว่าคอ่นเทนต์เรามันแบบมีประสิทธิภาพไง
เพราะอะไรแปลว่าชอบ
อืมแล้วก็ ลูกค้าเข้าตลอด
นี่
แล้วก็เป็นแบรนด์ส่วนมากอะลูกค้าไอเนี้ยไม่ค่อยเข้าไม่ใช่ไม่ค่อยเข้าก็มีบ้างแต่ว่าส่วนมากอะจะเป็นลูกค้าแบรนด์
ลูกค้าอะไรที่ไม่ค่อยเข้า
ลูกค้าที่เป็นแบบร้านอะ local อะเข้าบ้างแต่ว่าไม่เยอะมากในมุมของ
local เหรออ๋อ
ช่องตัวเองอะก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าถ้าเป็นมุมเอเจนซี่อะ เอเจนซี่คือจะตามหาคนที่พูดรู้เรื่อง
หมายถึงว่าพูดพูดรู้เรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรอะ อืมก็คือบางคนอ่ะมัน ในมุมของแบรนด์นะที่จะเป็นคนจะไปจ้างจะไปจ้างอ่ะคือ
อ่า
พูดรู้เรื่องบางคนแม่งแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งหรือว่าบางทีเป็นคลิปเต้นอย่างเดียว
เว้ย
อย่างเงี้ยเออซึ่งแบรนด์มันไม่สามารถจ้างอะไรแบบนั้นได้อยู่แล้วแล้วเวลาจะรีวิวอ่ะก็ไม่ใช่แบบพูดไปเรื่อยอ่ะ คืออย่างน้อยต้องขมวดเรื่องราวหรือแบบโอเค
เออ
เราเราดูเราก็จะรู้ว่าอันนี้แบบเออเอออันนี้โอเคอันนี้ช่องนี้แบบ อาจจะยังนะเออบางคนนะผู้ติดตามแบบหลักแสนแต่ว่าลงคลิปเต้นอย่างเดียวแบรนด์จะจ้างอะไรอะ
อ่า อืม
หรือบางคน
ถือของแล้วเต้นก็ไม่ได้ก็ไม่รู้สรรพคุณอีก
อืมใช่ ใช่นอกจากคุณคุณจะหน้าตาน่ารักแบบพันรักแมวที่ไม่ต้องพูดอะไรแต่ก็อะไรอย่างนั้นนะอันนั้นคือมันแม่งก็ต้องยอมรับไปได้ว่า
เว้ย
beauty standard อยู่
เหมือนถ้ามีคนชมคุณว่าคุณก็สวยในแบบของคุณแปลว่าคุณหน้าเหมือนหมานะคะ
แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเราบอกว่าตัวเองสวย
เออ
เออ
เท่ากับ
สวยสวยสวยมัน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 อยากด่าก็ด่าดีกูด่ากลับด้วยค่ะ
อ่า เออ
พอเป็นแบรนด์ใช่ไหมแบรนด์ก็เลยอยากได้คนที่มันพูดรู้เรื่องหน่อย ขอร้องให้พูดรู้เรื่องซึ่งตอนนี้มันหายากมากชอบมีคนทักมาถามว่าแบบทำยังไงคือก็เริ่มจากศูนย์ผู้ติดตามเหมือนกันแล้วมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆทำลงคลิปบ่อยๆสม่ำเสมอ ลงคลิปไร้สาระได้แต่ว่าต้องลงคลิปมีสาระด้วยเออไม่ใช่ไร้สาระอย่างเดียวเพราะบางทีขนาดเราอะเราก็ยังอยากเสพมีสาระบ้างให้มันดูแบบไม่รู้สึกผิด
อืม เออ
คือตอนเนี้ย เพราะว่าไม่ตั้งรูปปกแล้วก็อะไรอย่างงี้ด้วยป่ะ แบบ
ไม่รู้ไง
ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะแบบ
วิ
ในช่องนี้ก็คือรีวิวอะไรบางอย่าง
เห็นแต่หน้าเราไง
บาง คือเราเป็นป่ะเวลาเราไปเจอคลิปคนหนึ่งแล้วเราจะกดเข้าไปดูว่าเอ๊ะอีนี่เรารีวิวอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงว่าอย่างแรกคือเหมือนแบบเราต้องตั้งหมวดหมู่ของช่องเราเหรอ
เออจริงๆก็ควรตั้งหมวดหมู่ของช่องเราจริงๆหนูอยากทำสิ่งนั้นให้คนจะได้แบบคิดถึงเราแล้วคิดถึงอะไรซึ่งยังทำไม่ได้เหมือนกันก็เลย ทำในวิธีของตัวเองก็คือไม่เป็นไรถ้าคนอื่นจะไม่ได้ไม่เป็นไรอย่างน้อยมึงไปต่างจังหวัดมึงต้องเห็นหน้ากูสักในคลิปนึงอะจังหวัดที่มึงไปอะ
อืม
แต่ถ้าตั้งหมวดหมู่แล้วดีในหมวดนั้นอะอันนั้นจะดี
ไปเรื่อย เออ
มันก็จะมันจะไปเร็ว ไลฟ์สไตล์ได้แต่ต้องมีอะไรที่เป็น direction นำทางช่องอะ
ยากจังเลยเนาะ
ใช่อันนี้ยังหาไม่เจอเหมือนกัน
สุดท้ายแล้วก็คือต้องลงมือทำ
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องจับทิศทางให้เจอว่าคนชอบดูอะไรของเราของหนูคือ เป็นช่องที่คิดว่า เน้นคอนเทนต์แบบมากๆคอนเทนต์ผ่านการคิดมาแล้วเน้นคำจั่วหัวพอจั่วหัวดีมันก็คอนเทนต์มันก็ไปต่อได้เพราะว่า TikTok มันคือแบบ หนึ่งถึงสามวิอะ เห็นจำไอ้คลิปเรือได้ปะที่บอกอะว่าคลิปนี้จะตั้งชื่อว่าอะไร
อืม
คนอื่นที่เขามาที่เขาไปรีวิวกันอ่ะเขาก็แบบเรือมาถึงไทยแล้วนู่นนี่นั่นแต่ว่าคลิปที่หนูลงไปใช้คำว่าเรือขายหนังสือทั่วโลกมาไทยแล้วก็ใช้ภาพที่แบบเราถ่ายค่อนข้างที่จะเลิศ ที่นี่ไงนี่ไงเออภาพที่เราถ่ายมันค่อนข้างจะเลิศ
โชว์
แสนแปดก็ก็ถือว่าแบบว่าว่า
เออ
mass นะ ก็ไป TikTok เอาใส่ไปก่อนที่สุด หนึ่งเดียว แต่ว่าต้องทำทุกอย่างมาจากความชอบ
เออ อ่าฮะ
แล้วคือต้องเป็นความชอบที่มันจริงใจจริงๆพูดถึงไหนแล้วพูดถึงไหนแล้ว
อ่ามีอะไรอีกปิดจบอ่ะ
ปิดจบเหรอ ก็
ทุกอย่างถ้าอยากทำขอแค่เริ่มค่ะนี่จบ
อ้าวก็ปิดให้แล้วนี่ก็ปิดให้แล้วนี่
เนาะ แค่นั้นใช่ไหม
ใช่ทุกอย่างก็อยากทำก็เริ่ม
ก็ก็ ก็ก็เริ่มทำไปก่อนเดี๋ยวมันจะแบบมันก็จะเป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเองไประหว่างทางด้วยถูกไหม
ถูกถูกถูกมันทุกอย่าง
อ่า
คือทุกอย่างอ่ะลองทำไปก่อนแล้ว
ใช่
หนูก็ลองทำมาเหมือนกันแล้วสุดท้ายคนรอบตัวก็เริ่มมาแบบคอมเมนต์ feedback แล้วก็ปรับไปเรื่อยๆพอปรับไปเรื่อยๆก็ค่อยเข้าที่เข้าทาง
อ่า แล้วมันก็จะรู้รู้ตัวเองด้วยว่าเรา ทำแบบไหนเราทำแล้วมันลื่น
แล้ว ถูกต้องแล้วแบบไหนคือทางที่ใช่สำหรับเราอย่าไปกดดันว่าแบบอยากจะมีคนดูเยอะคลิปนี้ตั้งใจทำมากทำไมคนดูไม่เยอะ
ใช่ปะ ก็จริง
มันต้องให้โอกาสแบบ เอ ไอ ได้ทำงานนิดนึงอ่ะ เอ ไอ แบบยังไม่รู้ว่าอีนี่ใคร
แล้วก็
ก็ต้องเสนอหน้าไปให้มันเห็นบ่อย
แล้วก็เรื่องเรื่องเวลาเขาเรียกระยะเวลาแบบจะทำน้อยทำสั้นทำนานก็แต่ละคนจริงๆไม่เท่ากันอีก
ๆอืม ไม่เท่ากัน
ใช่ก็แล้วแต่ดวงจังหวะและโอกาส
ถูกถูก
ฉะนั้นเราก็ต้องเป็นสายมูด้วย
ถูกสายมูคือได้ผลสุดๆเลยล่ะต้องไปมูทุกปี
ใช่
ถูกต้องตามไม่ได้รายการอะไรนะมูอะไรนะชื่อรายการอะไรนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
อะไรอะไร
เป็นคำผวนนิดนึง
อะไรชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรอ่ะ
รู้ไหมคะเคยติดตาม
มูอะไรอ่ะ มูอะไรอ่ะ ชื่ออะไรวะลืมอ่ะจำไม่ได้อ่ะ
มีคำว่าดี
มูมีให้ดูมูให้ดีอะไร
เออประมาณนั้นอ่ะ
ใช่ปะ ถูกปะเนี่ย
<laughs> โมให้ดีมีให้ดู
มูให้ดีมีให้ดูเออ
เลิศไหม
เออมูให้ดีมีให้ดูก็ไปไปไปตามได้
มันอยู่ในยุคออนไลน์แล้วถ้าอยากทำก็ทำแค่นั้นแหละ
ใช่ แล้ว
ไม่มีใครสอนเราได้ทุกอย่างนอกจากตัวเราที่ลงมือทำ
ใช่แล้วคือบางคนอ่ะมันคอร์สมันแพงมากเลยนะที่เขาไปลงเรียนกันอ่ะ
ใช่ไหม
ซึ่งถ้ามีอะไรไป
คนพวกนั้นก็คือรายได้มาจากการเข้าได้ได้การขายคอร์สค่ะ
ก็ก็ใช่มันไม่ทุกอย่างทุกคนแม่งก็มันก็ step มันก็คล้ายๆกันอ่ะ
อืมค่ะ
อุ้ยแต่จริงๆมันมันดีทุกอย่างมัน detail มาก มันไม่สามารถมาพูดเป็นไอ้นี่ได้
บอกได้เพราะว่าจริงเพราะว่าแต่ละคนก็วิธีการทำงานการถนัดแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
ใช่
อีก
ใช่ แต่ทำ
อุปกรณ์ก็เริ่มจากโทรศัพท์
ต้องใช้อะไรมากโทรศัพท์อย่างเดียวเท่านั้นเครื่องนี้แหละคือเครื่องที่หาเงินให้เรา
นี่ ก็เออก็จริงๆไม่ต้องลงทุนเนอะโทรศัพท์น่าจะมีกันทุกคนแล้ว
มีกันอยู่แล้ว
นอกเสียจากจะใช้อาม่า
แล้วก็ CapCut Pro CapCut Pro ใช้หน่อย
เออเออเออได้
CapCut Pro ใช้หน่อย
เค วันนี้น่าจะมีสาระกันเท่านี้ละค่ะ
สาระ
สาระเยอะกว่านี้ก็
สาระใน
เดี๋ยวเมมไม่พอเอ้ย
ถูกต้อง อยู่กาวตาก่อน
สาระในเรื่องของชาวบ้าน
สาระแน่เรื่อง อุ้ยลงได้ปะ
ได้
อ๋อได้เนาะมันไม่ไม่
ลองได้หมดฝากช่องเลยค่ะ
คน
อ่า
ในคน
อ่ะ
แล้วคุณชอบเลยอะไรเป็นหนึ่งสามศูนย์ศูนย์
มึงจบ ฝากช่องไอตี้รีวิวแต่ของดีนะคะ TikTok ไป follow กันได้รีวิวแต่ของดีจริงๆแบบ
ใช่ไหม
ถ้าเอาจริงๆเอ้ยมันมีคำถามนึงอันนี้ค่อยไปตัดออกได้ปะ
เอาได้อ่ะ
มันมีคำถามนึง
ย้อนกลับนะคะ
ย้อนกลับ อยู่ดีก็อยากเล่า ไม่อร่อยแล้วรีวิวทำไม
เว้ย
ไม่อร่อยอย่ารีวิว คิดยังไง
ไม่ได้ตังค์อะค่ะ เอา อีกได้ปะไม่ได้
คือมันมันแบบว่ามันชอบมีคนมาด่าว่าอินฟูอะชอบรีวิวอะไรก็อร่อย
เออ
เออแล้วก็แบบถ้าอันไหนที่ไม่อร่อยแล้วรีวิวไปอ่ะก็จะมีไอ้นี่มาอีกว่าแบบไม่อร่อยก็อย่ารีวิวสิดูพี่มาวินเป็นตัวอย่างว่าอะไรไม่อร่อยเขาไม่รีวิวเลยนะอย่างนี้
เออ
ซึ่งแบบโดนบ่อยมากแต่ว่าจะบอกว่าช่องเราอ่ะโชคดีอย่างหนึ่งคือส่วนมากลูกค้าที่เข้ามาก็จะอร่อยอยู่แล้วหมายถึงว่า
นี่
ทุกร้านที่เขาทำเขาก็ต้องมี signature ของตัวเองหรืออะไรที่เขาแบบพยายามคิดค้นมาแล้วอ่ะ
อืม เออ
แต่ถามว่ามีที่ไม่อร่อยไหม มีแต่เราก็ไม่พูดไง
แต่เราว่า
คือ มันไม่มีร้านไหนที่ไม่ไม่อร่อยหมดอ่ะ
สำหรับเรานะจริงๆคำว่าอร่อยหรือไม่อร่อยอะมันไม่มีจริง
ถูก
มันคือชอบหรือไม่ชอบ
ถูกใช่
เพราะแต่ละคนกินรสชาติไม่เหมือนกัน
ใช่
แค่นั้นแหละ
แล้ว แล้วคิดยังไงที่บอกว่าถ้าไม่อร่อยก็อย่ารีวิวสิจะไปแบบรีวิวว่าเขาทำไม
งานกูค่ะนี่
อืมถูกต้อง
ก็ทำงาน
ก็กูจ่ายเงินอ่ะ
มึงไม่ชอบทำงานที่มึงทำแล้วมึงทำทำไมก็มึงได้ตังค์ไงวินปะอย่างเงี้ย
เออ ก็วีน
เออ
แต่แบบก็กูจ่ายเงินมากูก็อยากมาบอกว่าอันนี้มันดีมันไม่ดีให้กูมาแบบรีวิวแต่ดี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 อย่างเดียวไงก็โดนด่าอีกว่ามึงรีวิวอะไรก็ดีไปหมด
เออ อย่าลืมก็อาชีพนักรีวิวค่ะไม่ใช่อาชีพนักกินอร่อย
เออ นั่นแหละ ก็เป็นอย่างนั้น
เออ
เอออันอันเรื่องนี้คือเรื่องอัดอั้นเลยเรื่องนี้อัดอั้นอัดอั้นอัดอั้น
แค่นั้นแหละ วีนไปเลย
หัวข้อหัวข้อของคลิปนี้คืออะไร
มีสาระ แน่
โอเคได้
ถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe นะคะ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเดี๋ยวสารแหน่เอา ชอบ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไอ้บ๊ายบายค่ะให้บ๊ายบายค่ะ